สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับ Zenerio Oracle ทางช่อง Zenerio แห่งนี้นะครับคลิปนี้เป็นคลิปที่จะทำนายให้กับชาวราศีกรกฎครับใครที่มีลัคนาราศีกรกฎนะครับดูคลิปนี้เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตต่อไปนะครับสำหรับใครที่อยากทราบว่าตัวเองนั้นอยู่ในลัคนาไหนนะครับอาจจะไม่ตรงกับราศีในช่วงเดือนเกิดลอง search Google นะครับแล้วก็เทียบเวลาเกิดกับตารางที่เขาจะมีเอาไว้นะครับว่า เวลานี้จะตรงกับ ลัคนาราศีนี้นะครับเอาละครับสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้จะเป็นอย่างไรเราจะไปเริ่มกันที่การงานกันก่อนเช่นเคยนะครับสำหรับการงานสำหรับคนที่ยังไม่มีงานทำคนที่ยังว่างงานหรือนักศึกษาจบใหม่ต้องการหางานในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้เป็นยังไงกันบ้างครับ เอาละคนที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎเป็นข่าวดีนะครับถ้าหากว่าไพ่ ตรงก็จะแสดงว่าในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้คนที่กำลังหางานว่างงานตกงานอยู่มีเปอร์เซ็นต์สูงนะครับที่จะได้งานใหม่ได้งานทำนะครับช่วงเดือนนี้ปัญหาต่างๆในเรื่องของการงานอาจจะมีปลดล็อกออกมานะครับทำให้เรารู้สึกว่าผ่อนคลายขึ้นและงานใหม่ที่กำลังเข้ามาจะเป็นงานที่เรานั้น ตั้งใจเราเจาะจงเราปักใจที่จะทำงานงานนี้หรือตั้งใจที่อยากจะได้งานนี้นะครับลองดูนะครับในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้สำหรับชาวราศีกรกฎเดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่โชคดีของคุณคนที่ว่างงานคนที่กำลังหางานใหม่หรือนักศึกษาจบงานงานอะไรที่เราตั้งใจไว้งานอะไรที่เราจดจ่ออยากที่จะทำอยากที่จะเป็นเดือนกรกฎาคมนี้มีเปอร์เซ็นต์สูงนะครับที่คุณจะได้งานนั้นครับขอให้โชคดีด้วยนะครับแล้วก็แสดงความยินดีล่วงหน้าสำหรับคนที่จะได้งานในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ เอาล่ะจากคนที่ว่างงานนะครับมาดูคนที่มีงานทำอยู่แล้วนะครับรวมไปถึงมีงานประจำบรรยากาศในการทำงานจะเป็นอย่างไรคนที่ทำงานจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับบรรยากาศของการทำงานในช่วงเดือนกรกฎาคมสำหรับชาวราศีกรกฎนะครับ การทำงานก็ มีความหวังเล็กๆในเรื่องของการทำงานนะครับอาจจะคาดหวังในเรื่องของตำแหน่งอาจจะคาดหวังในเรื่องของผู้ใหญ่นะครับอาจจะมีผู้ใหญ่คอยให้ความช่วยเหลือคอยมอบสิ่งดีๆอยู่เบื้องหลังด้วยนะครับแล้วก็การงานในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้สำหรับชาวราศีกรกฎก็จะเป็นการทำงานแบบอิสระเสรีในความคิดการทำงานไม่ถูกกดดันมากมายนักนะครับ และรวมไปถึง ผู้ที่ทำการค้าขายนะครับจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆจะมีการค้าขายใหม่ๆแล้วก็มีหัวคิดทางการค้ามีช่องทางทำมาหากินเพิ่มมากขึ้นในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ด้วย นะครับก็ถือว่าชาว ราศีกรกฎในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้สำหรับงานคนที่มีงานทำเป็นเดือนที่ดีอีกเดือนหนึ่งนะครับ จากเรื่องของการงานมาดูกันในเรื่องของการเงินที่หลายๆคนอยากรู้การเงินของชาวราศีกรกฎช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ จับมาสามใบแล้วนะครับสำหรับชาวราศีกรกฎ ถึงแม้ว่าการงานจะรู้สึกดีการงานจะรุ่งแต่ว่าในเรื่องของการเงินยังคงเงียบๆอยู่ยังคงเป็นปกติไม่มีอะไรหวือหวานะครับในช่วงเดือนนี้โดยเฉพาะการทำงานบริการนั่นเองการทำงานบริการก็ยังคงไปเรื่อยๆนะครับก็คือให้เรา ตั้งใจทำงานนั่นแหละครับไม่ใช่แค่ปลงกับการทำงานนะครับก็คือเหมือนกับว่า คิดสิว่าการทำงานที่เข้ามา ได้เงินใช้จ่ายออกไปเป็นเรื่องปกติในช่วงเดือนของกรกฎาคมนี้เพราะฉะนั้นอาจจะไม่มีอะไรหวือหวาในเรื่องของการเงินในช่วงเดือนนี้นั่นเอง นะครับ การเงินเป็นอย่างไรทราบไปแล้วแต่ว่าการเงินนั้นจะสอดคล้องในเรื่องของโชคลาภด้วยโชคลาภสำหรับคนที่เกิดราศีกรกฎเดือนกรกฎาคมนี้เป็นอย่างไรบ้าง อ่า นะครับก็จะสอดคล้องกับเรื่องของการงานเมื่อสักครู่นี้โชคลาภอาจจะมีคิดหนักหน่อยอาจจะแบบ เวลาที่เราจะเสี่ยงทายเสี่ยงโชคต่างๆก็ต้องมีคิดวิเคราะห์คิดกันหนักว่าจะทำอย่างไรจะเล่นตัวไหนดีอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีการจดบันทึกหรือมีการตั้งใจในเรื่องของโชคลาภว่า เรามีสมาธิในเรื่องของโชคลาภกันละกันนะครับก็ให้ตรวจสอบ คอยดูคอยจับจังหวะหน่อยนะครับเวลาที่เราจะ เสี่ยงโชคหรือเราเราที่จะแข่งขันอะไรก็ตามในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้อาจจะมีเกณฑ์ชนะอาจจะมีเกณฑ์ได้โชคลาภบ้างเป็นไปตามในช่วงเดือนนะครับก็ขอให้เล่นกันอย่างระมัดระวังรวมไปถึงใครที่ตั้งใจคิดในเรื่องของ งานใหม่ๆรวมไปถึงคิดโปรเจกต์ใหม่ๆ ก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของโชคลาภกันบ้างนะครับก็มีสติในการที่จะเสี่ยงโชคในเรื่องของโชคลาภในเดือนนี้ด้วยนะครับ เอาล่ะ จากโชคลาภสำหรับใครที่มีหนี้มีสิน เดือนกรกฎาคมนี้ชาวราศีกรกฎจะมีเกณฑ์ปลดหนี้ได้หรือไม่นะครับ หลายคนถามมานะครับสำหรับเรื่องหนี้สินสำหรับชาวราศีกรกฎ นะครับ ชาวราศีกรกฎในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้อาจจะยังไม่สามารถปลดหนี้ได้ นะครับ อาจจะยังไม่สามารถปลดหนี้ได้ แต่ว่าการ ใช้เงินการใช้จ่ายในเรื่องของการทยอยปลดหนี้เนี่ยมีเงินเข้ามาให้เราใช้จ่ายอยู่แล้วแน่นอนนะครับ ก็ถือว่าผ่านไปได้ในแต่ละเดือน เดือนกรกฎาคมนี้อาจจะยังไม่ใช่เดือนที่เราปลดหนี้ได้ แต่เรามีเงินเรามีทรัพย์สินที่จะทยอยใช้จ่ายแล้วก็ผ่อนให้หนักเป็นเบาได้ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ถือว่าผ่านไปได้ด้วยดีครับ เอาละครับจากเรื่องการเงินโชคลาภนะครับ เราไปปิดท้ายกันในเรื่องของความรักกันบ้าง ความรักของชาวราศีกรกฎในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ คนโสดมีเกณฑ์อย่างไรบ้างนะครับ คนโสดในเดือนกรกฎาคมนี้เป็นอย่างไร ดูจากไพ่ก็รู้นะครับ เอาล่ะ คนโสดในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้จะมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรัก คุณอาจจะเจอ คุณอาจจะพบกับคนรักหรือคนที่ถูกใจในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ทำให้ชีวิตคุณนั้นมีความสุขนะครับ มีกิจกรรมทำร่วมกันสำหรับคนรัก แล้วก็อาจจะ in love ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ แต่ว่า ต้องคิดดูดีๆนะครับ อาจจะมีเรื่องที่ปวดหัวเข้ามา อาจจะมีเรื่องที่เกี่ยวกับ คนรักเข้ามายุ่งเหยิงพัวพันกัน และอีกอย่างหนึ่งไพ่ใบนี้อาจจะบอกว่าคนที่เข้ามาในชีวิตคุณตอนนี้ อาจจะเป็นในเรื่องของเจ้ากรรมนายเวร คนที่มีดวงสมพงษ์และมีดวง มีกรรม มีบ่วงกรรมต่อกัน อาจจะเข้ามาทำให้คุณรู้สึกดี อาจจะเข้ามาทำให้คุณนั้นรู้สึกหลงรัก เป็นไปตามกรรมนะครับ อาจจะเข้ามาทำให้คุณรู้สึกดีแล้วทำให้คุณเสียใจทีหลังก็ได้ เพราะฉะนั้นระมัดระวังในเรื่องของความรัก อาจจะหวือหวาในช่วงเดือนกรกฎาคม แต่ขอให้มีสตินะครับในเรื่องของความรัก อย่างไรก็ตามแล้วเดือนกรกฎาคมนี้อาจจะเป็นช่วงเดือนที่ดีเดือนหนึ่งสำหรับคนโสดครับ คนโสดผ่านไปไปดูคนที่มีคู่แล้วนะครับสำหรับคนที่มีคู่แล้วมีคู่ การแต่งงานเกิดขึ้นมีครอบครัวแล้วเป็นแฟนกันช่วงเดือนกรกฎาคมนี้จะเป็นอย่างไร นะครับสำหรับเดือนกรกฎาคมนี้อาจจะมีการ ข่าวดีอาจจะได้รับข่าวดีในเรื่องของสมาชิกใหม่นะครับพอพูดถึงเรื่องครอบครัวไพ่ใบนี้ก็โผล่ขึ้นมานะครับสำหรับสมาชิกใหม่นะครับใบนี้อาจจะเป็นในเรื่องของบุตรหลานหรือลูกที่จะเป็นข่าวดีในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้หรือแม้แต่อาจจะได้รับสิ่งที่ดีเข้ามาภายในครอบครัวด้วยนะครับ นอกจากนี้บรรยากาศภายในครอบครัวก็จะเต็มไปด้วยความสนุกสนานเต็มไปด้วยความ รื่นเริงมีความสุขกันภายในครอบครัวก็เรียกได้ว่าเดือนกรกฎาคมนี้ก็เป็นเดือนที่ดีที่สุดอีกเดือนหนึ่งของชาวราศีกรกฎครับ สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วนะครับก็คอยมองดูคอยดูแลนะครับคนที่อยู่ในครอบครัวตรวจเช็คด้วยนะครับว่าอาจจะเกิดอะไรขึ้นกับเขาบ้างนะครับก็ดูแลกันใกล้ชิดก็ได้ดูแลกันเป็นครอบครัวกันไปนะครับสำหรับชาวราศีกรกฎครับก็เป็นเรื่องที่ดีที่เกิดขึ้นในช่วงเดือนกรกฎาคมของชาวราศีกรกฎครับ เอาละครับนี่คือทั้งหมดของเดือนกรกฎาคมสำหรับชาวราศีกรกฎก็ถือว่าเป็นเดือนที่ มีแต่ความโชคดีนะครับแต่ก็ทำอย่างไรก็ตามนะครับในการดำเนินชีวิตก็ขอให้มีสติในการดำรงชีวิตด้วยนะครับสำหรับชาวราศีกรกฎและเดือนนี้ก็จะผ่านไปได้ด้วยดีก็ขอแสดงความยินดีกับหลายๆคนที่มีข่าวดีในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ด้วยนะครับเอาละครับสำหรับใครที่ชมคลิปนี้แล้วชื่นชอบอยากจะติดตามแล้วก็อยากจะติดตามในเรื่องของดวงต่อๆไปในแต่ละเดือนขอให้กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามแล้วก็แจ้งเตือนคลิปดีๆกับ Zenerio Channel ต่อไปเรื่อยๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ